วันนี้นะครับหนุน Channel จะมารีวิว เหรียญกษาปณ์นะครับ ของเหรียญห้าสิบตังค์นะครับ ที่นำมารีวิววันนี้นะครับ เพราะว่า มันเป็นรูปแบบของ ทองเหลืองนะครับ ก็ได้นำมารีวิวกับให้กับพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ ของปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ ในลักษณะของเหรียญกษาปณ์นะครับ คือเป็นเหรียญ ห้าสิบตังค์นะครับ หมุนเวียนนะครับ ทองเหลือง อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่จะนำมารีวิวให้กับพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ เพราะเป็นเหรียญ ของปีนี้นะครับ ของปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเนี่ย ในช่วงคาบเกี่ยวระหว่าง การเปลี่ยนแปลงของสีเหรียญนะครับณปัจจุบันนี้ก็จะเป็นเป็นทองแดงไปแล้วนะครับ แต่ณตอนนี้นะครับที่ผมนำมารีวิวอยู่นี้นะครับ ก็จะเป็น ทองเหลืองนะครับ แต่ก็ มีข้อแตกต่างก็ น่าจะมองเห็นอยู่นะครับ ด้านหน้านะครับ ดูแล้วอีกอีกฝั่ง ด้านล่างนะครับ ด้านล่างลงมา ทางเบื้องบนนะครับ ตรงขอบเหรียญเนี่ยจะเป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่คือ ถ้ามองดูแล้ว เหรียญที่ แปลกนะครับ เป็นเหรียญที่ แต่ด้านล่างนี่จะไม่มีขอบ คือปั๊มเป็นสองชั้นนะครับ จะไม่มีนะครับ แต่อันนี้คือ มองเห็นเป็นสองชั้นเลยนะครับ ครับก็ ให้พี่น้องๆลองดูเอาก็แล้วกันนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูล กันก่อนนะครับ ว่าเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยนะครับ ห้าสิบเอ็ดนี่รูปแบบจะเป็นในลักษณะไหนแล้วจะเป็น ยังไงนะครับ ครับ เหรียญห้าสิบสตางค์นะครับ หมุนเวียนนะครับ ทองเหลืองนะครับ ยู เอ็น ซี นะครับ ของปีพุทธศักราชนะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ พระเจดีย์วัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูในลักษณะของเหรียญนะครับ เหรียญกษาปณ์นะครับอลูมิเนียมบอลนะครับ ราคาห้าสิบสตางค์นะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับไม่มีไม่มีรูนะครับ วงขอบนอกนะครับ เป็นเฟืองจักรนะครับ ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เป็นเฟืองจักรนะครับ เนี่ยนะครับ เป็นเฟืองจักรนะครับ เรามาดูในลักษณะของเส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับ ขนาดเส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับ ก็สิบแปดมิลนะครับ นะเดี๋ยวยังไง ก็ตามคอนเซปต์นะครับ เดี๋ยววัดให้ดูก็ได้นะครับ สิบแปดมิลนะครับ ครับ ขนาดความหนาของเหรียญนะครับ ก็อยู่ที่หนึ่งมิลนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของลวดลายของเหรียญนะครับ ด้านหน้านะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับ มี พระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับพุนพักตร์ ทางเบื้องขวานะครับ ทรงเครื่องนะครับ บรมขัตติยราชนะครับ ภูติตาภรณ์นะครับ ฉลองพระองค์ขุยนะครับ ภายในวงเหรียญนะครับ มีข้อความว่ารัชกาลที่เก้านะครับ ครับเดี๋ยวเรา มาดูด้านหลังกันต่อนะครับ ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันเลย นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เนี่ยนะครับ กลางเหรียญนะครับ มีรูปพระเจดีย์นะครับ วัด พระธาตุดอยสุเทพนะครับภายในวงขอบเหรียญนะครับเบื้องบนมีข้อความว่าประเทศไทยนะครับ ครับเดี๋ยวชี้ให้ดูเลยนะครับ ว่า อยู่มุมไหนนะครับก็จะอยู่มุมนี้นะครับ ครับด้านซ้ายนะครับมีข้อความ บอกว่าปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญว่าปีพศสองพันห้าร้อยนะครับ สี่สิบเอ็ดนะครับ ก็จะอยู่มุมนี้นะครับในด้านของนะครับ ข้างขวานะครับ มีข้อความว่า ห้าสิบสตางค์ไทยนะครับ ด้านซ้ายมีข้อความว่าห้าสิบสตางค์อาราบิกนะครับ ครับ เบื้องล่างนะครับ ใต้ฐานวัดมีข้อความว่าสตางค์นะครับตรงใต้ฐานวัดนี้นะครับเดี๋ยวให้พี่น้องๆได้ชมกันนะครับ นี่นะครับ ประกาศใช้ครั้งแรกนะครับ ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับโดย เนื้อเหรียญนะครับทำจากอลูมิเนียมบอนซ์นะครับซึ่งมี ทองเหลืองนะครับ ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับกรมธนารักษ์นะครับได้ประกาศใช้นะครับ เหรียญนะครับกษัตริย์หมุนเวียนนะครับ ชุดใหม่นะครับเพื่อปรับปรุงต้นทุนนะครับการผลิตและทำให้ยากต่อการปลอมแปลงนะครับ เหรียญห้าสิบสตางค์นะครับ มีการเปลี่ยนชนิดโลหะนะครับจากอลูมิเนียมบอนซ์นะครับ มาเป็นนะครับเหล็ก ชุบ ทองแดงนะครับซึ่ง จะมีสีแดงนะครับ แทนนะครับ และ มีขนาดนะครับความหนาหรือน้ำหนักนะครับยังคงเดิมอยู่นะครับโดยเริ่มนะครับปรากฏ ของเหรียญนะครับ ที่ระบุในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเนี่ยเริ่มปรากฏขึ้นเห็นนะครับ ได้เห็นได้ พบเจอตาม ประชาชนเราเนี่ยครับ หรือว่า ตามร้านค้าต่างๆนะครับก็ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ น้ำหนักนะครับก็จะอยู่ที่ สองจุดสี่ กรัมนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูราคากันนะครับ ราคาของเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยนะครับสี่สิบเอ็ดนี้นะครับ ก็จะ อยู่ที่ แปดสิบบาทนะครับ ครับก็ เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่น่าจับตามองนะครับ ครับเพราะว่า มันน้อยมากนะครับที่จะได้พบเห็นของ เหรียญ ห้าสิบตังค์ของปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ ครับเดี๋ยว เรามาดูในเรื่องของ จำนวนการผลิตนะครับว่าจำนวนการผลิต ของเหรียญ ห้าสิบตังค์ของปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนี่จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับจำนวนการผลิตของเหรียญ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนี้นะครับก็จะอยู่ที่นะครับ หนึ่งร้อยล้านนะครับสี่แสนสี่หมื่นสี่พันเหรียญนะครับอันนี้คือ เหรียญของปีพศสองพันห้าร้ ร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับ ที่ได้นำมารีวิวให้กับพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ ก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามหนุน Channel ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับหาเหรียญหรือข้อมูลต่างๆนะครับนำมารีวิวให้กับพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ ครับสวัสดีครับ